วันนี้เราก็ตื่นมาเหมือนเดิม ตื่นมาแล้วล้างหน้าแปรงฟัน นี่ เฮ็ดกับข้าว
เนื้อย่างเหมือนเดิม
หมาสองตัวนี้ก็ตื่นมาเหมือนกัน นั่งเอาะเปาะแอะแปะอยู่ ท่ากินข้าว เบิ่งแหน่ เป็นตาเบิ่งตาเบิ่ง ทุกคนเบิ่ง ตัวหนึ่งอ้วน ตัวหนึ่งเตี้ย บ่ถูกกันพร้อม หยอกกัน เมื่อคืนก็หยอกกัน ตัวอ้วนอ้วนนี่ก็จะหวงแม่ ตัวน้อยน้อยนี่ก็จะมักเข้ามาหาแม่ แล้วบัดตัวอ้วนอ้วนนี่ก็จะไปรังแกเขา ขี้อิจฉาไอ้บุริลลาน่ะ ตัวแคระแคระนี่ก็จะ นี่ มักมานั่งนางสนม
ตอนนี้เนื้อเนื้อย่างของเราก็สุกแล้ว เราก็จะหั่นกินก่อนนะ คน นี่ วันนี้โอเคบ่ไหม้เพราะว่าเราใช้ไฟอ่อนอ่อนเนาะ โดนโดน